สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับการสะกดคำสระโอกันค่ะ ซึ่งสระโอของเราวันนี้นะคะ จะมีพยัญชนะตามท้าย ซึ่งถ้ามีพยัญชนะตามท้ายสระโอเราจะลดรูปไม่เห็นรูป เช่นคำว่าปมนะคะคำว่าปมสระโอก็จะไม่มีมันจะลดรูปหรือว่าหายไปเลย พยัญชนะตัวหน้ากับตัวท้ายจะต่อกันเลยนะคะทุกคน งั้นวันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับการสะกดคำสระโอกันเลยค่ะ อ่ะคำแรกนะคะ
ลอโอบอลบค่ะ
อ่านว่าอะไรคะ
ลบค่ะ คอโอมอคม
อ่านว่าอะไรคะ
คมค่ะ กอโอมอกลม
อ่านว่าอะไรคะ
กลมค่ะ
ค่ะ นี่คือตัวอย่างนะคะในการลดรูปของสระโอ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย